ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนี่เลยครับร้าน Elasticshop มีทั้งบริการเติมเกมมากมาย เกมไว้ออนไลน์ ROV และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย เพจจริงต้องผู้ติดตาม 70,000 เท่านั้น ปลอดภัยหายห่วง รวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการ Elasticshop ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีชาว Roblox ไว้ออนไลน์ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Grand Criminal Online นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะไปกวนส้นตีนคนหรือว่าไปโดนตีนกันแน่วะวันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคน ผมโดนทุกคลิปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคอนเทนต์มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกๆคลิปผมก็จะโดนกวนส้นตีนตลอดหรือว่าผมไปกวนตีนเขาก่อนวะประมาณนั้นนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกรายละเอียดเกมนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนที่ผมแบบลองเล่นนะประมาณ 2 วันแล้วแต่ผมก็เวล10อยู่ดี อันนี้คือผมไปกวนส้นตีนคนอย่างเดียวไม่ได้มาเก็บเวลอะไรเลย เดี๋ยวผมก็จะมาดูรายละเอียดเกมกันดีกว่าครับทุกคนเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทีนะ ขอสัก100ไลค์ได้ไหมอ่ะ คือแต่ละคลิปไม่ถึง100ไลค์เลยอ่ะ ขอสัก100ไลค์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ครับทุกคนป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนโปรไฟล์นะโปรไฟล์อ้าวกดโปรไฟล์ดิไม่ได้อ๋อกดตรงนี้นะครับเปลี่ยนชื่อได้ประมาณ 20 ตัวอักษรนะ เปลี่ยนชื่อฟรีได้ 1 ครั้งนะทุกคนประมาณนี้เลย แต่ผมชื่อว่า JJJ โอ้โห ชื่อโคตรเกรียนอ่ะต่อมาไปดูร้านค้าดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน เฮ้ย มีมอไซค์ด้วย เป็นไง มีมอไซค์ด้วย แพ็กเกจเยอะแยะเลยทุกคน แพ็กเกจเยอะมาก อุ้ยเสื้อ โอ้เสื้อราคาแพงจังวะเนี่ย แต่ดีนะ ไม่มีทองเหรอ ระบบเกมอ่ะมันใช้แค่เงินเหรอ ไม่มีทองนะทุกคนเจ๋งอยู่นะ เย้เท่จัด มีหมวกด้วยนะครับ มีหมวกด้วย ประมาณนี้ หมวกอินซีหมวกอินซีหรือหมวกพิราบต้องเวล100โอ้โหเอ้ยหมวกหมูว่าอย่างปั่นน่ะทุกคนหมวกหมูอ่ะผมว่าไม่แน่ใจนะว่าโดนยิงหัวง่ายหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจว่ะแต่ปืนมันยิงยากนะเอ้ยผมหมวกเป็ดผมอยากได้หมวกเป็ดอ่ะ เพราะผมชอบเป็ดนะ โอเคมีเยอะแยะเลยทุกคนเยอะแยะมากอันนี้น่าจะเปิดอ๋อมันเป็นคล้ายๆอันนี้หรือเปล่าตู้กาชาปองหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใช่ปะ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันดีกว่า แล้วก็มีพวกหน้ากากนะต่างๆนะต้องเวลประมาณ 300-400 หมดเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โห เวล 300-400 เก็บเป็นปีอ่ะ <laughs> ไม่น่าถึงปีหรอกเพราะแป๊บเดียวก็น่าจะเวลเยอะแล้วอุ้ยมีชุดดำน้ำด้วยเท่ว่ะ กางเกงก็มีนะครับแล้วก็กระเป๋านะอุ้ยกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าเท่ว่ะ เย้มีกระเป๋าเต็มเลยเท่มากเท่มากคลิปนี้ผมก็จะมา บอกรายละเอียดเกมนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือมีมีดนะครับมีมีดต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เวลก็ ประมาณนี้แตกต่างกันไปนะครับทุกคน อันนี้มีเฉพาะในกิจกรรม ของขวัญวันหยุดเท่านั้น โอ้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อุ้ยดับโจรสลัดว่ะเท่จัด มีปืนพกด้วยนะครับ ปืนพกก็มีหมดเลย แล้วก็มีรถต่างๆนะครับทุกคน รถต่างๆ มีเต็มเลย แล้วก็มีฮอนะครับ นี่มีฮอก็มี มอไซค์มีด้วยประเด็นคือมีมอไซค์ด้วยว่ะเย้อันนี้คือ CBR ว่ะ อ้าวไม่ใช่ CBR SBR 9999 RRR เย้999 cc ว่ะน่าจะแรงน่าดูนะประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็มีเรือมีรถถังด้วยเหรอโอ้โหเกมนี้โหดจัดมีรถถังด้วย แล้วก็มีบ้านนะครับบ้านอันนี้คืออพาร์ตเมนต์ของผมนะอันนี้อพาร์ตเมนต์สุดหรูอันนี้เพนท์เฮาส์ชั้นสูงเย็ดเข้ต้องคนรวยนะถึงจะซื้อได้นะมีที่จอดฮอด้วยแล้วก็จอดรถ16คันเข้าได้16คนประมาณนี้ว่ะทุกคนท่าต่างๆนะท่าอีโมจิอะไรประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็เหมือนท่า ปกติเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับนี่ตีกงตีกอล์ฟด้วย อันนี้คุกเข่าอ่ะเย้เท่จัดคุกเข่าประมาณนี้นะครับของแฟชั่นต่างๆนะอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นคล้ายภารกิจเวลนะเพิ่มเวลต่างๆแล้วก็ได้รางวัลต่างๆประมาณนี้เลยทุกคนต่อไปก็ภารกิจนะภารกิจก็มีประจำวันนะนี่ประจำวันมีเยอะแยะเลยประจำวันแล้วก็มีอาชีพงานนะก็ปกติขับแท็กซี่ด้วยแล้วก็ทีมกู้ภัยการส่งอาหารแล้วก็อันนี้ได้เป็นช่างนะแยกชิ้นส่วนรถอะไหล่ประมาณนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเร็วๆนี้อันนี้มีประมาณ4ภารกิจนะครับ4ภารกิจอันนี้ที่แบบเป็นแบบภารกิจคนดีนะมันมีแบบไม่ดีก็มีนะเว้ยแบบไปปล้นของปล้นธนาคารเกมนี้มีเยอะเลยเห็นป่ะเนี่ยอันเนี้ยถุงเงินเกมยิงปืนอันนี้เยอะแยะเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกระบบเกมนะคนดูคือเกมนะมันโหลดทรัพยากรแบบเยอะมากนะเพราะมันมีแบบหลายอย่างเลย NPC รถอะไรประมาณเยอะแยะเลยครับทุกคน มันเยอะมากครับเห็นปะอันนี้คือระบบแท็กซี่นะมีแท็กซี่ด้วยขับแท็กซี่ก็มีอันนี้เหมือนคล้ายๆชาวแก๊งนะเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะครับอันเนี้ยคือแบบเหมือนคล้ายๆชาวแก๊งอะ ชาวแก๊งต่างๆนะทุกคนเฮ้ยผมเจอคนวะผมจะยิงได้ปะ ไม่รู้ผมยิงได้หรือเปล่าเฮ้ยผมว่าผมต้องไปเอาเกาะก่อนวะ ไม่งั้นมันต้องมีการยิงเกิดขึ้นแน่ผมว่านะ ทุกคนว่าไหมมันต้องมีแบบคนยิงผมแน่เฮ้ยมีคนโทรศัพท์มา โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเบอร์11แล้วคือผมต้องหาเกาะวะไม่งั้นผมตายแน่วะ ผมว่ามันต้องมีแบบผู้ยิงมั่วแน่เลย อันนี้ตู้สล็อตต่างๆนะคนดู อันนี้สล็อตอะไรอ่ะเล่นตาละพันเลยเหรอ อ๋อได้พวกปืนนะได้พวกปืนได้พวกรถด้วยอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่ตู้สล็อตนะมันมีหลายอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูตู้นี้อ๋อนี้ต้องเวล50นี่หว่า อันนี้ก็ต้องเวล200โอ้โหเวล200เลยเหรอวะ เฮ้ยผมเห็นคนขับรถฮัลโหลนายฮัลโหลนายฮัลโหลครับนายเฮ้ยผมเจอเกาะผมต้องเอาเกาะก่อนผมต้องเอาเกาะก่อนฮัลโหลครับนายนายได้ยินเสียงเราเปล่า
ว่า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 
เราต้องฟาร์มยังไงบ้างอะถึงได้เงินเยอะๆอะ
นายต้องไปทำภารกิจอ่ะ
ทำภารกิจเหรออันนี้คือรถนายเหรอพวก
เนี่ยนายมาปล้นธนาคารเนี่ยปล้นธนาคาร
ได้ไหนเอ็งปล้นยังอะ อุ้ย
เรายังไม่ได้ปล้นอ่ะ
ได้เป็นหมื่นเลยทำยังไงตอนเนี้ยทำยังไงตอนเนี้ย นี่เหรอ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ขับรถหนีตำรวจนะเดี๋ยวเอารถให้
เอ้ย ไหนขอรถหน่อยทำยังไงอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง นายไปเก็บกล่องตรงนี้เนี่ยเก็บกล่องเก็บกล่อง
อ๋อเก็บกล่องก่อนใช่ปะโอเค
เก็บกล่องขึ้นรถดิขึ้นรถตำรวจมาแล้วขึ้นรถตามมาตามมา
เฮ้ยโดนแล้ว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  ได้ เวรและชนต้นไม้หูติด2ดาวเลย ทำไงต่อ
รอยิงตำรวจรอยิงตำรวจ ถือปืนไว้ถือปืนไว้
เอ้ยแล้วนายช่วยเราไหมเนี่ย
ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่เวลาหมดยังเวลาหมดยังตรงดูข้างล่างอ่ะซ้ายมือซ้าย
ยังเลยยังเลย อ๋ออีก1 นาทีสวยเสร็จแล้ว
ขึ้นรถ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  ขึ้นรถตามมาตามมา
โอเคโอเคโอเค
ตามมาตามมา
เอาดิครับไปดิครับไปดิ
ขอเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
อ๋อเหมือนพ่นสีป่ะแบบให้เราจำไม่ได้เหรอให้ตำรวจจำไม่ได้แน่ๆเลยผมเคยเล่น GTA ภาคเสื้อกล้ามอยู่อะที่เป็นพ่นสีแล้วก็ดาวหาย
ถอยหลัง
อ่ะทำไงต่อ ดาวไม่ขึ้นดาวไม่ขึ้น
ตามมาตามมา
<coughs> โอเคนาย ผมเจอรุ่นใหญ่เสาร์อาทิตย์ว่ะ อุ้ยเจ๋วมากเลยนายได้เงินโคตรเยอะอะ
บอกแล้วบอกแล้ว
อ๋อเวลาเรากดไมค์นะครับเสียงรอบข้างมันจะเงียบหมดเลยนะอุ้ยระบบเขาดีมากเลยนะระบบเกมอะแต่ปืนมันสั่นนะปืนเวลายิงมันสั่น
ขึ้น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 
เหมือนมันคลิกขวาไม่ได้เหรอ เอ้ยโทรศัพท์เข้ามาแป๊บนึงนะนาย อ๋อมันได้ภารกิจอะไรไม่รู้อะโอเคป่ะ
ครับครับนาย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 ขับนายขับ
นายเกมนี้มันคลิกขวายิงปืนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันต้องให้ยิงเองกดยิงมันค่อยยิงได้
อ๋อ เออแปลกเนาะมันยิงมันเล็งไม่ได้
มันต้องยิงกันมันค่อยเล็งได้
อ๋อต้นได้สไนใช่ไหมเฮ้ยตำรวจนี่ว่าใช่ไหมนาย
คนเหมือนเรานี่แหละ
อ๋อ
ไปขโมยรถตำรวจเฮ้ยนายนายนายเลี้ยวแล้วก่อนแป๊บนึงเลี้ยวแล้วก่อนกลับไปที่เดิมเมื่อกี้เนี่ยถอยหลัง ไปเอาAK ก่อน
อ๋อเนี่ย AK อ๋อตรงบ้านเราเหรอ
นี่จอด อย่าเข้าบ้านไหม
บ้านนายเหรอเข้าไงอะ
อย่า
เอาแม่งเข้าเลยมันโหลดทรัพยากรเยอะมากนะเพราะเกมมันใหญ่มากๆเลยคนดูเกมนี้นะครับเวลายิงปืนเนี่ยมันจะแบบปืนมันสั่นนะแล้วก็คลิกขวาแบบเล็งไม่ได้นะนอกจากแบบพวกสไนอะไรประมาณนี้นะครับมันถึงจะเล็งได้นะเอ้ยมันทิ้งผมบอกว่าวะเนี่ยคนนั้นมันชื่ออะไรไม่รู้ว่าผมก็จำมันไม่ได้ด้วยเกมนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะเวลาเราไม่มีรถนะเราก็ปล้นรถคนอื่นได้นะครับปล้นรถพวกประชาชนต่างๆนะครับ มันบอกให้ขโมยรถอ่ะเห็นปะมันเขียนว่าขโมยรถเดี๋ยวผมลองขโมยรถดิ โอเคตอนนี้ผมขโมยรถร้อยแล้ว อุ้ยรถมันเสียงเท่ดีว่ะเห็นปะ เสียงท่อมันตุ๊บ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 เลยอะ ดูดิโคตรเท่อะ ผมชอบว่ะระบบเสียงอะเสียงมันเท่ว่ะ ผมว่าผมจะไปหาคนดีกว่าแล้วก็ไปหายิงคนดีกว่านะผมรู้ทุกคนอยากให้ผมยิงคนใช่ไหมล่ะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยเดี๋ยวผมไปหายิงคนดีกว่าเพื่อคนดูนะครับนายหน้าเอ๋อจังวะนะเขาอาจจะเวลไม่ถึงก็ได้เขาเลยไม่ตอบเรานะเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่ดีกว่า จอห์นวิกหน้าหมู ผมว่ามันเอาผมแน่เลยวะไอ้จอห์นวิกอะ เอาแล้วพี่จอห์นวิกกูหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยมีเงินด้วย โอ้เรื่องเงินทีละ250พี่หมูจอห์นวิก แตก เฮ้ยตำรวจยิงผมวะ ดูดิปืนมันแบบมันสะบัดบ้างเลยอะเห็นปะมันยิงยากนะเว้ยทำเล่นไป แตก จอห์นวิกแตก ไอ้เหี้ยผมโดนตำรวจยิงอะโอ้ยจะตายแล้วผมจะตายแล้วคนดูว้า ตายตำรวจยิง อ๋อเวลาตายผมอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดที่ไหนอ๋อมันเกิดตรงนี้เลยโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับอยากให้ทำคลิปเกมอะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยหรือว่าอยากให้ผมเกรียนอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะ ยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี